ไม่อยากเชื่อไอซ์ทำสิ่งนี้ตอนเที่ยงคืน วันหวยออก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel วันนี้แอดก็จะนำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับหนุ่มไอซ์สารวัตรนักข่าวยอดฮิตในตอนนี้เลยครับ พูดได้เลยว่าตอนนี้ไม่มีใครดังและฮิตเท่าหนุ่มไอซ์สารวัตรแห่งกกอกอีกแล้วครับ เพราะหนุ่มไอซ์นะครับลงทำข่าวคดีน้องชมพู่เป็นคนแรกๆนะครับ อยู่ยาวนานแห่งบ้านกกอก 3 เดือนกว่าๆ หนุ่มไอซ์ให้สัมภาษณ์ เป็นการทำข่าวที่ยาวนานมากที่บ้านกกอกที่ต่างจังหวัด ซึ่งหนุ่มไอซ์เป็นคนในเมือง ก็ต้องยอมรับเลยว่าการที่คนในเมืองจะต้องไปอยู่ในต่างจังหวัด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลำบาก แต่หนุ่มไอซ์สารวัตรก็ปรับตัวได้ดี และเข้ากับชาวบ้านได้ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำให้ชาวบ้านชอบหนุ่มไอซ์ในการทำข่าว และหนุ่มไอซ์ยังโด่งดังมาจากคดีนี้ ในการทำข่าวที่ยาวนาน และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านกกอก ชาวบ้านเอ็นดูและรักหนุ่มไอซ์ในความเป็นธรรมดา อยู่ง่ายกินง่าย ปรับตัวเข้าหาคนง่าย เมื่อหนุ่มไอซ์ถูกเรียกตัวเข้ากลับกรุงเทพทำให้ชาวบ้านมีความผูกพันได้ร้องไห้ เพราะเอ็นดูหนุ่มไอซ์เพราะเป็นหนุ่มที่อยู่ง่ายกินง่าย เป็นกันเองกับชาวบ้านทุกอย่าง คืนวันที่ 15 กันยายน 2563 ข้ามมาเป็นคืนของวันที่ 16 กันยายน 2563 ก็ถือว่าช่วงเที่ยงคืน ก็เป็นวันที่ 16 กันยายน 2563 ไอซ์สารวัตรได้ทำสิ่งนี้ นั่นก็คือการจุดธูปไอ้ไข่นั่นเอง ไอซ์เอาธูปออกมาแล้วให้แม่เลือกธูปไอ้ไข่ว่าจะจุดดอกไหน ไอซ์บอกว่ามี FC ขอมา ไอซ์จุดใส่กระถางธูปเล็กๆ ในใบหางจระเข้ ไอซ์บอกว่าอย่างมงาย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไอซ์จุดแล้วก็เป่า แล้วก็ไปอาบน้ำรอ จากนั้นออกมาก็มาดูที่ธูปไอ้ไข่ ปรากฏว่ามีเลข 33 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอบคุณ YouTube น้องไอซ์สารวัตร